ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในส่วนของกรณีที่เก้านะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ วิชาการบัญชีภาษีอากรค่ะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ครูได้สอนไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของกรณีที่เก้านะคะ เป็นกรณีที่นายจ้างจ่ายเงินเดือนให้เป็นผู้ออกภาษีให้แก่ลูกจ้าง โดยนะคะ กรณีนี้นะคะจะคำนวณภาษีหักณที่จ่าย ให้นำภาษีที่คำนวณเนี่ยในแต่ละทอดเนี่ยรวมกันนะคะ อ่า กับเงินได้พึงประเมินนะคะ แต่ละทอดเนี่ยจนทุกทอดนะคะ ก็คือเท่ากันหมดนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างที่เก้าค่ะ ในส่วนของตัวอย่างที่เก้านะคะ บริษัทกรุงไทยจำกัดได้รับนายขวัญนะคะ ที่เป็นคนโสดเนี่ยเข้ามาทำงาน แล้วก็ได้รับเงินเดือนเดือนละ หกหมื่น บาท บริษัทเนี่ยเป็นผู้ออกภาษีแทนให้ โดยในส่วนของการคำนวณภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ เป็นกรณีดังต่อไปนี้หนึ่งเลยนะคะ เราจะมาคำนวณในส่วนของทอดที่หนึ่งก่อน ทอดที่หนึ่งนะคะ คำนวณเหมือนเดิมเลยค่ะ เงินเดือนนะคะ จะอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ ก็คือเขาได้รับเงินเดือนเดือนละ หกหมื่น บาท เราก็เอา หกหมื่น นะคะ คูณ สิบสอง ก็จะได้ยอดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทถ้วน หลังจากนั้นนะคะ หักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน เราก็เอา เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แน่นอนนะคะ เจ็ดหมื่น อ่า สอง เจ็ด เจ็ดแสนสองหมื่น ค่ะ ขออภัย เจ็ดแสนสองหมื่น คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ยอดอยู่ที่ สามแสนหก สามแสนหก เนี่ย มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็คิดได้แค่ อ่า หนึ่งแสน นะคะ เราก็เลยใส่เลยนะคะ หนึ่งแสน หลังจากนั้นนะคะ เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย แล้วก็เอาเงินได้ทั้งเดือนหักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน ก็จะเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทถ้วน ต่อมานะคะ เราก็มาหักในส่วนของค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อนนะคะ ในส่วนของนายขวัญ นายขวัญเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีเงินได้ เงินได้ของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็มาคำนวณภาษีนะคะ หักของเขาเองก็คือผู้มีเงินได้เนี่ยหักได้อยู่ที่ หกหมื่น บาท ก็จะเป็นเงินได้สุทธิอยู่ที่ ห้าแสนหก นะคะ ต่อมาในส่วนของพอเราได้เงินได้สุทธิเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคำนวณภาษีนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เงินได้สุทธิอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น เราก็มาคำนวณภาษีเลยนะคะ ว่ามันอยู่ใน อ่า ขั้นที่เท่าไหร่ พอเราทราบแล้วนะคะ เราก็เอาเงินได้สุทธินะคะ ไปคูณ พอคูณเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ภาษีอยู่ที่ สามหมื่นห พันห้าร้อย บาท ก็คือเขาเอาไปคำนวณภาษีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาคำนวณในส่วนของทอดที่สอง ทอดที่สองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็เอาในส่วนของเงินเดือนนะคะ อ่า ทั้งปีนะคะ เขาได้รับเงินเดือนเดือนละ หกหมื่น บาท เราก็เอาไปคูณ สิบสอง นะคะ ยอดมันก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท บวกกับภาษีในทอดที่หนึ่ง ให้นักศึกษานะคะ กลับไปดูในส่วนของภาษีที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี้ ภาษีเงินได้ทอดที่หนึ่งก็จะอยู่ที่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ยอดมันก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ให้นักศึกษานะคะ เอามาบวกกันนะคะ ยอดนี้ เอาไปบวกนะคะ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ก็หักค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ก็หักได้แค่แสนเดียว ก็จะเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หักค่าหย่อนของนายขวัญอีก หกหมื่น นะคะ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้เงินได้สุทธิเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปคำนวณภาษีค่ะ ภาษีนะคะ เราดูเงินได้สุทธินะคะ เงินได้สุทธิของเราอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย เราก็ไปดูนะคะว่าของเราเนี่ยมันอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ พอได้เสร็จแล้วนะคะ พอเราคำนวณภาษีแล้วนะคะ ภาษีทอดที่ทอดที่สองเนี่ยมันก็จะเท่ากับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็มาคำนวณในส่วนของทอดที่สาม เพราะว่าในส่วนของภาษีทอดที่หนึ่งกับทอดที่สองเนี่ย ยอดภาษียอดนี้มันยังไม่เท่ากัน เราจะมาคำนวณหาในกรณีที่ว่ามันเท่ากัน เรามาดูในส่วนของการคำนวณภาษีทอดที่สามค่ะ อ่า เราก็มาคำนวณเลยนะคะ เงินเดือนเหมือนเดิมค่ะ เอา หกหมื่น นะคะ คูณ สิบสอง เดือนได้ เจ็ดแสนสองหมื่น บวกกับภาษีทอดที่สอง ภาษีทอดที่สอง เรากลับไปดูค่ะ ทอดที่สอง ภาษีของมันจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็เอามาใส่แล้วก็มาบวกกัน ก็จะเป็นเงินได้สุทธิ อ่า ขออภัยค่ะ ก็จะเป็นเงินได้อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาหักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน เราก็หักได้แค่แสนเดียว ดังนั้นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หักค่าหย่อนของนายขวัญอีก หกหมื่น ก็จะเป็นเงินได้สุทธิอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้า หกแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หลังจากนั้นพอเราได้เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราเอาเงินได้สุทธิไปดูนะคะว่า อ่า เงินได้สุทธิของเราเนี่ยมันอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ไปคำนวณในส่วนของภาษี พอได้เสร็จแล้วนะคะ คำนวณภาษีทอดที่สามก็จะอยู่ที่ เจ็ด อ่า สี่หมื่นสองพั เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท ทอดที่หนึ่งกับทอดที่สองเนี่ยมันยังไม่เท่ากันนะคะ ยอดมันของภาษีเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน เราก็ต้องคำนวณในส่วนของทอดที่สาม ทอดที่สามก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ตั้งนะคะในส่วนของเงินเดือน เหมือนเดิมเลยนะคะ หกหมื่น คูณ สิบสอง เดือนได้ เจ็ดแสนสองหมื่น บวกกับภาษีเงินได้ทอดที่สาม ภาษีเงินได้ทอดที่สามนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก มาจากไหน ก็มาจากในส่วนของ อ่า ภาษีในส่วนของทอดที่สามยอดนี้นะคะ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นักศึกษาก็เอามาบวกกัน พอบวกเสร็จแล้วนะคะ ยอดเงินได้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราเอามาหักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แน่นอนนะคะ มันเกินอยู่แล้ว เราก็หักได้แค่แสนเดียว ก็จะเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท ก็จะเป็นในส่วนของค่าลดหย่อนของนายขวัญจะอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเงินได้สุทธินะคะ เงินได้สุทธิอยู่ที่ หกหมื่น อ่า หกแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก พอได้เสร็จแล้วนะคะ อ่า พอได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ ในส่วนของ อ่า การคำนวณภาษีนะคะ เราก็มาดูนะคะว่า หกแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เนี่ยมันอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ พอได้เสร็จแล้วนะคะ ภาษีทอดที่สี่เนี่ยมันก็จะเท่ากับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูในส่วนของภาษีทอดที่ห้านะคะ การคำนวณภาษีทอดที่ห้า อ่า เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราเอาเงินเดือนนะคะ มาคูณ สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็บวกกับภาษีเงินได้ทอดที่สี่ ทอดที่สี่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เราก็มาคำนวณได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ อ่า เงินได้นะคะ รวมเงินได้อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า หากค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน มันเกิน หนึ่งแสน อยู่แล้ว เราก็หักได้แค่แสนเดียว ก็จะเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท หักค่าลดหย่อนของนายขวัญอีก หกหมื่น ก็จะเป็นยอดเงินได้สุทธิอยู่ที่ หกแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็เอาเงินได้สุทธิยอดนี้นะคะ ไปคำนวณนะคะว่ามันจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ พอคำนวณแล้วนะคะ ยอดภาษีเนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท อ่ะ ยอดของทอดที่สี่กับทอดที่ห้าเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน เราก็ต้องคำนวณอีกนะคะ ว่ามันจะเท่ากันตอนไหนนะคะ เราก็คำนวณทอดที่หกต่อได้เลยนะคะ ทอดที่หก นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ เหมือนเดิมค่ะ บวกตั้งเหมือนเดิมนะคะ เอาเงินเดือนนะคะ หกหมื่น คูณสิบสอง เดือนได้ เจ็ดแสนสองหมื่น แล้วก็บวกกับภาษีทอดที่ห้าอีก สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท อ่ะ นักศึกษาก็มาบวกได้เลยนะคะ พอบวกเสร็จแล้วนะคะ หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน เสร็จแล้วนะคะ เรานักศึกษามาดูค่ะ ยอดของเงินได้สุทธิจะอยู่ที่ หกแสนสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท มันอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ แล้วก็มาคำนวณภาษี พอคำนวณภาษีเสร็จแล้วนะคะ ภาษีทอดที่หกเนี่ย มันก็จะเท่ากับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อ่ะ พอได้เสร็จแล้วให้กลับไปดูนะคะ ว่าทอดที่หกกับทอดที่ห้าเนี่ยยอดมันตรงกันยัง ทอดที่หกนะคะ ภาษีมันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท ส่วนทอดที่ห้าเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท มันยังไม่เท่ากัน นักศึกษาก็ต้องคำนวณในทอดที่เจ็ดต่อได้เลย อ่ะ นักศึกษามาดูทอดที่เจ็ดค่ะ ทอดที่เจ็ดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เงินเดือนบวกกับภาษีเงินได้ทอดที่หกก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บวกกันแล้วนะคะ พอบวกแล้วนะคะ มาหักค่าใช้จ่ายหักค่าหย่อน สรุปแล้วทอดที่เจ็ดเนี่ยแหละนะคะ มันตรงกันกับในส่วนของทอดที่หกนะคะ อ่า ภาษีนะคะ หลังจากที่ว่าคำนวณภาษีแล้ว ทอดที่เจ็ด ภาษีมันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทอดที่หกก็เหมือนกันค่ะ ภาษีของมันก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปคำนวณในส่วนของทอดที่แปดต่อ ทอดที่แปดนะคะ มันตรงกันจริงไหมนะคะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของทอดที่แปดค่ะ เอาภาษีเงินได้ทอดที่เจ็ดมาบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาษีเงินได้ทอดที่เจ็ดก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท บวกกันแล้วนะคะ รวมเงินได้เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนนะคะ ก็จะเป็นเงินได้สุทธิอยู่ที่ หกหมื่น อ่ะ ขออภัยค่ะ หกแสนสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันนี้คือ อ่า ยอดของเงินได้สุทธิ นะคะ ยอดของเงินได้สุทธิเราก็ไปคำนวณภาษีต่อได้เลยนะคะ พอคำนวณแล้วยอดมันก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นักศึกษาสังเกตนะคะว่าบวกภาษีเงินได้ทอดที่เจ็ดทอดนี้นะคะ ยอดนี้ ยอดนี้กับยอดนี้ มันเท่ากันแล้ว นักศึกษาไม่ต้องคำนวณต่อ เพราะว่าภาษีทอดที่เจ็ดกับทอดที่แปดเนี่ยมันเท่ากัน อ่ะดู เท่ากัน นักศึกษาไม่ต้องคำนวณทอดที่เก้าต่อ เพราะว่ามันเท่ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาคำนวณภาษีหักณที่จ่าย คำนวณภาษีหักณที่จ่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ คำนวณภาษียอดนี้นะคะ เราก็เอาอ่าภาษีแต่ละเดือนนะคะ ก็คือภาษีอ่าเงินได้สุทธิที่ว่าเราคำนวณมานะคะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยอดนี้ เอามาหาร สิบสอง มันก็ตกเดือนละ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เราไม่ต้องคิดทศนิยมนะคะ เพราะว่ายอดนี้มันคำนวณแล้ว สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หาร สิบสอง มันได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่หนึ่ง นะคะ จุดสี่หนึ่ง ยอดตัวที่สามเนี่ย มันมากกว่าหก เราก็ต้องปัดเป็น สี่สอง อ่า รวมภาษีนะคะ รวมภาษีเราก็เอา สามพัน นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย เอาไปคูณ สิบเอ็ด นะคะ เอาไปคูณ สิบเอ็ด เดือนนะคะ จะเท่ากับ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบแปด อันนี้คือในส่วนของ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ส่วนภาษีที่ต้องชำระทั้งปีเราก็เอาภาษีที่เราคำนวณนะคะ มาใส่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนคงเหลือนะคะ ส่วนคงเหลือเนี่ยเราก็เอา สามหมื่นเก้าพัน อ่า สามร้อยห้าสิบแปด เอามาหักกับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เอามาลบกันมันก็จะเป็นภาษีคงเหลือณเดือนธันวาที่เราจะต้องจ่าย อ่า ในเดือนนั้นนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของการคำนวณภาษีต่อมานะคะ หน้าที่นะคะของผู้มีเงินได้หักณที่จ่าย ในส่วนของหน้าที่นะคะของผู้มีเงินได้หักณที่จ่ายเนี่ยก็คือจะคำนวณหักภาษีนะคะไว้ทุกคราว แล้วก็ถ้ามีภาษีเนี่ยเราก็สามารถจ่ายเงินได้ทันทีเลยนะคะ ตามวิธีการแล้วก็หลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ว่าเขาเนี่ยกำหนดมา สอง ผู้มีหน้าที่นะคะหักภาษีเงินได้หน้าที่จ่ายนะคะ มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการนะคะ หักณที่จ่ายแล้วแต่กรณีนะคะ ตามที่อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยกำหนด แล้วก็ต่อมานะคะ ผู้มีหน้าที่นะคะ หักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยจะต้องยื่นแบบแสดงรายการด้วยนะคะ ถึงจะไม่เสียหรือว่าเสียก็ตามเนี่ยก็คือยื่นไปเถอะนะคะ เขาจะได้รู้นะคะว่าเราเนี่ยยังทำงานอยู่ แล้วก็สี่จะทำแบบแล้วก็บันทึกข้อความนะคะ ในส่วนของผู้เป็นต่างด้าว ออกหนังสือรับรองการหักภาษี จะทำบัญชีพิเศษนะคะ แล้วก็จัดทำแบบแจ้งข้อความเกี่ยวกับเงินได้ของบริษัทจำกัดนะคะ มีและใช้เลขประจำตัวเพื่อเสียภาษีอากรนะคะ แล้วก็ต่อมาแบบที่ยื่นรายการภาษีหักณที่จ่าย เขาบอกว่าแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเนี่ยแบบยื่นรายการภาษีเงินได้หักณที่จ่ายสำหรับนำส่งเป็นรายเดือนนะคะ มีอยู่ห้าแบบ ถ้าเป็นแบบภงดห้าหนึ่งนะคะ เป็นยื่นแบบรายการเงินได้ภาษีหักณที่จ่ายสำหรับการหักภาษีณที่จ่ายมาตราห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งแล้วก็วงเล็บสองก็จะเป็นในส่วนของเงินเดือนค่าจ้างค่านายหน้าและก็บำเหน็จ ถ้าเป็นภงดสองนะคะ จะใช้สำหรับการหักภาษีณที่จ่ายตามมาตราห้าสิบวงเล็บสองกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บสามแล้วก็วงเล็บสี่อย่างเช่นพวกค่าลิขสิทธิ์ดอกเบี้ยนะคะแล้วก็เงินปันผล แล้วก็ต่อมาในส่วนของแบบภงดสามนะคะก็จะเกี่ยวกับ จ่ายมาตรานะคะ สามเตรดนะคะแล้วก็ตามมาตราห้าสิบวงเล็บสาม สี่แล้วก็ห้าส่วนจ่ายเงินเดือนนะคะเกี่ยวกับมาตราสี่สิบวงเล็บห้า หก เจ็ด แปดเช่นเช่นค่าเช่าวิศวะอ่า หรืออาจจะเป็นพวกการรับเหมาก่อสร้างการรับจ้างทำของอะไรพวกนี้นะคะส่วนมาตราห้าสิบสามเนี่ยจะใช้ในส่วนของกรณีสำหรับหักภาษีณที่จ่ายกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบ ส่วนแบบภงดห้าสี่เนี่ยใช้สำหรับดังต่อไปนี้ก็คือ มีหน้าที่ในส่วนของหักภาษีเงินได้พึงประเมินนะคะในส่วนของมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงวงวงเล็บหกนั่นเองนะคะให้แก่บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะคะที่บุคคลเนี่ยจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นในส่วนของห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะที่จำหน่ายเงินกำไรนะคะเป็นเงินประเภทใดหรือว่าอาจจะเป็นประเภทอื่นก็ได้ ต่อมาในส่วนของการยื่นแบบแสดงรายการในการคำนวณภาษีนะคะ หักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะสำหรับ การสรุปนะคะจ่ายเงินได้แล้วก็จำนวนเงินภาษีนะคะที่ต้องนำส่งไว้ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วสี่แบบได้แก่ภงดหนึ่งกนะคะเกี่ยวกับการยื่นแบบรายการภาษีหักหน้าที่จ่ายตามมาตราห้าสิบแปด ถ้าเป็นแบบภงดหนึ่งกพิเศษนะคะยื่นแบบภาษีตามมาตราห้าสิบแปดวงเล็บหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นภงด สองกนะคะยื่นแบบรายการภาษีเงินได้หน้าที่จ่ายตามมาตราห้าสิบแปดใช้สำหรับแสดงรายการ จ่ายเงินนะคะที่เป็นเงินภาษี ไว้ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วสำหรับเงินได้พึงประเมินมาตราสี่สิบวงเล็บสี่อย่างเช่นพวกดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลนั่นเองค่ะ ส่วน แบบภงดสามกนะคะจะยื่นแบบรายการภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายตามมาตราห้าสิบแปดวงเล็บหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ใช้สำหรับแสดงรายการสรุปการจ่ายเงินนะคะในจำนวนเงินภาษีที่ได้นำส่งไว้ในปีภาษีที่ล่วงมาแล้วสำหรับเงินได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบวงเล็บห้า หก เจ็ดและแปดค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของพวก เงินได้ที่ได้รับจากค่าเช่า แล้วก็พวกวิชาชีพอิสระการรับเหมาการรับจ้างทำของนะคะ หรือว่าการให้บริการนั่นเองค่ะ ในส่วนของบทที่สามก็จบไปแล้วนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งอยู่ในไลน์กลุ่มของเราอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ให้ทำในส่วนของอ่าข้อไหนบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาส่งมาให้ครูอยู่ในไลน์เช่นเดิมนะคะ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลมาด้วยนะคะ ครูเนี่ยจะได้ทราบนะคะว่าคนไหน ส่งงานแล้วบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาที่ยังไม่ได้ติดตามงานนะคะ ให้ติดตามงานด้วย แล้วก็ส่งมาอยู่ในไลน์ครูเช่นเดิมนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีงานค้างสำหรับครูในวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ